ครับก็สวัสดีครับพี่น้องขอสวัสดีพี่น้องเบอร์สุขุสุขคนครับผม พบเพาะพบเจอกันคือเก่าเหมือนเดิมกับผมบ่าวบอนคนศรีสะเกษ หรือหนุ่มอีสานทำงานใต้นะครับเนาะ เอา คลิปนี้ก็พาพี่พาน้อง มาเที่ยวชายหาดครับ มาเบิ่งมันจะเป็นอย่างไรชายหาดนี่บ่ได้มา โดนเลย เป็นไงครับขายดีไหมครับ เงียบใช่ไหม
ยังเงียบเลย
ไม่ได้ขายเลยเหรอหรือว่ายังไง
ขายได้แต่ว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่
ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ใช่ไหม
เรื่อยๆมาเรื่อยๆไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนขายดี
มาเรื่อยๆพอได้ขายอยู่
พอหลังจากโควิดนี่ยิ่งแย่
ช่วง อ๋อช่วงโควิดนี่แย่เลยใช่ไหม
ช่วงโควิดนี่ขายไม่ได้ปิด
ขายไม่ได้ปิดร้านใช่ไหมเขาไม่ให้เปิดใช่ไหม
ไม่เปิด
เขาปิดกี่เดือนเมื่อกี้นี้
น่าจะสามเดือนไม่ได้ขายทะเล
สามเดือนไหมแล้วแบร์ได้เยียวยากับเขาไหม
ได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันนะ
ดีใจได้แต่ไม่ได้ก็
อ่าพูดพูดดังๆหน่อยได้เยียวยากับเขาไหม
ได้ได้ได้
ได้นะโอเค
ได้ดีใจดีใจ
ดีใจด้วย
ก็วันวันที่ปิดทะเลนี่ก็หยุดเฉยไม่ได้กิน
ไม่ได้ทำอะไร
ดีที่ได้เงินโควิดนี่แหละ
ได้เงินหมื่นห้านั่นน่ะ
หมื่นห้าหมื่นห้า
ครบแล้วใช่ไหม
คนแล้ว
ครบแล้ว
แฟนก็ได้ผมก็ได้โอ้ดีใจ
โอเคได้สองคนเลยใช่ไหม
ได้สองคน
แล้วแฟนทำงานอะไร
แฟนก็ไม่ได้ทำเหมือนกัน
ไม่ได้ทำเหมือนกัน
ก็ ก็เป็นอาชีพอิสระแบบนี้
อ๋อเป็นค้าขายแบบเนี้ย พอโควิดเขาปิดหมดก็คือไม่ไม่ไม่ได้ขายอะไรแล้ว
หยุดหยุดหมดเลยขาย ขาย สมมติทะเลจะปิดหมดเลย
ก็ยังดี ก็ยังดีที่ได้ห้าพันนั่นนะ หมื่นห้าอยู่
เออเหมือนช่วยชีวิตเลย
สอง เอ่อต่อชีวิตเราได้อีกเนาะ
ต่อชีวิตได้
โอเคทั้งผัวทั้งเมียเลย
ได้สามหมื่นเลย
สามหมื่นสองคน ดีใจด้วยเบ ไป
โอเคโอเคโชคดีพี่
ครับผม โอ้ยเสื้อผ้า คือสวยแท้พี่น้อง ไม่แต่เสื้อผ้าเล็กน้อย โอ้ยลูกผมมาเห็นนี่ ลูกสาวหน่อยผมนะ คือสิคักว่ะ ผมใส่สายสมอทอกมานี่ทำไมมันสิ คืนมันสิรบกวนบ่พี่น้องมันสิเสียงดังบ่ เดี๋ยวผมสิลองเบิ่งเนาะครับเนาะ บ่ได้พาพี่น้องมาด้นหรอกเด้อครับนี่ บ่ได้พาพี่พาน้องมาด้นหรอ โอ้น้ำทะเลนิ่งเลยพี่น้อง น้ำทะเลนิ่งเลย เดี๋ยวจะพาไปถามสาวๆสี่คนนั่น โอ้คนหลายตัวนี้ พุ่น เต็มอยู่เหนือชายหาดเนาะ เต็มอยู่ ก็จะถามนี่แหละถามเป็นไงมั่ง โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร ว่าจะไปสัมผัส สาวสี่คนสาวหน่อยสี่คน <laughs> บ่หารพี่น้อง ในเมื่อบ่หารกับบ่บังคับกันเนาะครับเนาะ โอเคบ่เป็นหยัง โอ้คนหลายอยู่เด้มื้อนี้พี่น้องนี่ นู่นฟังทางนู้น ฟังแค่นี้ก็มีอีกนี่ เต็ม เดี๋ยวบ่ทันซื้อหยังมากินดอกสิไปกินอยู่ จะไปซื้อน้ำปั่นซื้อไอติมกินอยู่ แต่ว่า ขอพาพี่พาน้องมาชม ทะเลก่อนจักหน่อย โอ้ยเกิดอุบัติเหตุพี่น้องเอ้ย รถมอไซค์ผู้ใดแล้วมานอนลางงางอยู่นี่ <laughs> ห่วย มอไซค์ห่างผู้ใดเนาะมานอนลางงางอยู่นี่บ้านนี้ ทำไมเขามาขากันถิ่มอยู่ชายหาดเนาะพี่น้องเอารถมอไซค์มาถิ่มไปนี่นี่ เอาครับไป หวังว่าสิบ่มีคลื่นรบกวนพี่น้องเด้อมื้อนี้เพราะว่า ใส่สายสโมทอก แล้วก็ไม้มันผมเสื่องไว้แล้ว แต่ผมบ่ฮู้ดอกว่ามันสิดังหรือมันบ่ดัง แต่ว่าไม้ผมเสื่องไว้แล้ว น้ำใสใสพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เป็นตาเล่นแห้งไหม แกผ่าเล่นเลยบ่ มันเกินไปดอกแกผ่าก็ได้ บ่หารดอกเนาะพี่น้องเนาะ แกพาเล่นให้สิหาร ได้มาทุกวันไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ได้มาทุกวันใช่ไหม แล้วไม่ได้เรียนเหรอวันนี้
โรงเรียนปิดค่ะมาส่งงาน
เรียนครึ่งวัน มาส่งงานอ๋อเรียนที่ไหน
ตรง
เรียนอยู่ตันยงมัดหนู วันแล้วมาไกลจัง
มาซื้อผ้าคลุม
แล้วมารถอะไรกัน
มากับมอไซค์ค่ะ
มามอไซค์มากี่คน
ขอบคุณ
มาสองคนเองอืมอยู่ตันยงมัดเหมือนกัน แต่ว่าเรามารถยนต์ เที่ยวให้สนุกนะ อย่ากลับค่ำเราเดี๋ยวพ่อแม่เป็นห่วง
ไม่แต่เดี๋ยวก็กลับ
โอเคโอเคดีมากลูก ไปทางไหนพี่น้องไปฝุ่นบ่ หรือไปทางไหนต่อ เดี๋ยวนะอีหยังนี่ อีหยังนี่พี่น้องดำๆนี่ น้ำใสแห้งนะพี่น้องไม่ตะเหล่นแห้งแหม่ น้ำใสไม่ตะเหล่นแห้ง เอ๊ะครับปากธงแดงไว้เฮ็ดหยังหนอ บ่เข้าใจคือกัน เดี๋ยวจะพาไปถามร้านค้า ริมริมชายหาดเนาะครับเนาะว่าเพิ่นขายดีบ่ ถามพ่อค้าแม่ค้า อุ้ยเสื้อผ้ามีต้มงามแท้พี่น้อง ส่วนหลายก็จะเป็นของเด็กหน่อย ต้นเดือนกุม ต้นละเก้าสิบแปดบาทเองนะ ผมใส่แต่ขาเดียวแล้ว ใส่บ่ได้ดอก นี่แต่ชุดนอนเล็กหน่อยพี่น้องหลายครับ โอ้เสื้อตัวนี้ตัวละสามสิบห้าบาทเองนะ สามตัวร้อย ขายดีไหม ขายดีไหม ฮะ ขายดีใช่ไหม คนเยอะใช่ไหม อืม มันบ่แพงนะพี่น้อง เป็นไงกะนั่งเงียบเลยค่ะไม่มีคนใช่ไหม พอได้ขายไหม
ก็ ก็ได้บ้างบางวันก็ได้
มีก็เรื่อยๆแบบนี้แหละอืม
เดี๋ยวไม่ออก
แล้ววันเสาร์วันอาทิตย์นี่ขายได้ไหม คนเยอะไหม
ไม่แน่นอนบางทีก็มีบางทีก็
ไม่แน่นอนใช่ไหมบางทีก็มาเที่ยวบางทีก็ไม่มา ก็ช่วงนี้มันก็
หลังโควิดนี่แบบ
เนาะ แต่ว่าหาดนี้เปิดมานานแล้วยังเปิดนานแล้วยัง
แล้วเหรอ
เออ
มีได้
เหรอ ก็พอได้ขายอยู่นะเรื่อยๆแบบนั้นน่ะเออนั่งตบยุงไปด้วยเวลาไม่มีลูกค้า
ช่วงนี้ยังไม่มี
<laughs>
ยังเย็นบางมีอยู่
เออใช่ไหมตอนเย็นเยอะเลยใช่ไหม อ่าสู้ๆต่อไปนะก้านะเป็นกำลังใจให้ครับทุกคนครับ อืมไม่มีทางเลือกได้เยียวยากับเขาไหม ได้อยู่ใช่ไหมก็โอเคนะยังได้ตรงนั้นอยู่ ครับผมดีใจด้วย ร้านค้ากันเดิมๆพี่น้องเลยแบบไอติมเนาะครับเนาะ
ทำอะไรคะ
<laughs>
ทำ ยูทูบ เหรอ
ใช่ครับ ถ่ายคลิปลง YouTube ครับ
แถวหาดนานาชาติใช่ไหม
อืม
จะให้คนมาเที่ยวเยอะ
อ่าบอกแล้วให้มาเที่ยวเยอะๆจะได้มาซื้อของด้วย
ๆไม่กลัวทีใช่ไหม
เออเงียบเลยใช่ไหมตอนนี้ ไม่มีคนเลยนะ มาเด้อพี่น้องเลย
ช่องอะไร
หืม ช่องหนุ่มอีสานมาทำงานใต้ครับ
เคยมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับมาถ่ายหลายรอบแล้วครับ อ่ะพี่น้องคลิปกับที่ยาวมาคลิปเนาะขอขอบคุณพี่น้องเบื้อสุขูสุคนครับ ก็มีดอกพี่น้องเอ้ยรถเครื่องก็จอดเต็มอยู่นักท่องเที่ยวก็มีอยู่ครับพอได้ขายอยู่ดอกของก็ได้ แต่ว่าบางคนก็มาซื้อๆบ่ซื้อนะครับเนาะ <laughs> อ่ะเป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ค้าเฮา เบิดทุกคู่ทุกคนครับให้สู้ๆกันต่อไป จังใดก็มีเงินเยียวยาให้อยู่ดอกผู้ละห้าพันนั่น อ่ะ พอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ